ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกัน
สวัสดีครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์สัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้และเที่ยวชมโบราณสถานหมายเลข สิบแปด วัดโขลงสุวรรณคีรี ที่บ้านคูบัว ดินแดนในยุคทวารวดีไปแล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวและสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะชาวไทยยวนบ้านคูบัวกันต่อครับ
เรามารวมเดินเคียงกัน
สวัสดีครับแม่จุ๋มครับอืมเป็นไงวันนี้ผมแต่งตัวเป็นไทยยวนหล่อไหมครับ
สวัสดีค่ะ เออรอแล้วละหน้าตารอแล้วแต่งจะใดก็รอ
อืม ใช่พระครูบอกว่าให้ผมเนี่ยมาที่เนี่ยให้แต่งตัวเป็นไทยยวนจะได้กลมกลืนกับที่นี่
ได้อยู่
แล้วก็จะมีแม่จุ๋มเนี่ยพาผมเที่ยวเที่ยวให้หมดให้ครบถ้าไม่ครบแกบอกไม่ให้กลับ
ได้
อืม
เดี๋ยวจะพาแอล
พาแอลที่ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแม่พูดเหมือนคนทางภาคเหนือครับสำเนียงเนี่ย
คือ พวกเราเนี่ย
ฮะ
เป็น ชาวเหนือจากเชียงแสนเชียงรายมาตั้งรกรากอยู่นี่
แล้วจะพาผมเที่ยวที่ไหนก่อนวันนี้
วันนี้ก็จะพาขึ้นจิปาถะพันสถานบ้านคูบัวเป็น ที่ก่อตั้งของ โบราณสถานแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไทยยวนเนี่ย จะมาสำรองไว้ที่นี่
อ๋อเอาไว้ที่นี่คือมาให้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ตรงนี้เลย
จ้ะ เป็นส่วนย่อย เดี๋ยวป้าจุ๋มนะจะแนะนำพี่อูให้รู้จักกับประธานจิปาถะพันสถานบ้านคูบัวนะคะแล้วเดี๋ยวเหตุการณ์เรื่องต่างๆเดี๋ยว
ครับ อืม
ประธานจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ท่านประธานครับผมอยากทราบครับว่าจิปาถะพันธ์เนี่ย
ค่ะ
มีสถานที่จัดแสดงเนี่ยกี่ชั้นนะครับแล้วก็มีส่วนไหนบ้าง
อ๋อเราเนี่ยมีสองชั้นนะคะ
สองชั้น
สิบห้อง
อืม
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยหกห้องข้างบนสองห้องข้างล่างเกี่ยวพวกวิถี
ครับ
ชาวไทยยวนทั่วไปนะคะ
ก็จะเป็นวิถีชีวิตอืม
ใช่ ส่วนข้างบนพวกทางด้านผ้า
จิปาถะพันสถานบ้านครูบัว ตั้งอยู่บริเวณวัดโขลงสุวรรณคีรีครับ สร้างขึ้นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา และเรียนรู้ถึงรากเหง้าบรรพบุรุษ และภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ไทยยวน โดยมีดอกเตอร์อุดมสมพรเป็นผู้ก่อตั้งครับ
ตรงนี้นะคะเป็นโซนทวารวดีนะคะเห็นไหมคะจะมีพวกศิลปะวัตถุสมัยโบราณ
ครับ
ที่เราเมื่อก่อนอ่ะเขาขุดค้นได้ชาวบ้านเนี่ยก็เลยมาบริจาคให้กับพวกเรานะคะเห็นไหมคะ
อืม ครับ อืม
เนื่องจากว่าทวารวดีเนี่ยคูบัวเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเมืองที่อยู่แถวแถวชายทะเลใช่ไหมคะสมัยทวารวดี
สาธุโอ้ ครับ อืม
จะต้องมีการ
อืม
เอ่อเดินทางการขนส่งมากมายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
จะมีพวกปูนปั้นแสดงหน้าตาของ ชาวบ้านของคนที่มาติดต่อมากมายนะคะนี่คือโบราณสถานที่วัดโขงนะคะสมัยก่อน
ครับ ครับ เออ
ก่อนการขุดค้นพบนะคะจะมีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยหลังจากที่เราขุดค้นพบแล้วก็จะเหลือได้ประมาณนี้ที่เราพบกันนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
นอกจากปูนปั้นที่เราแสดงส่วนนั้นแล้วเนี่ยยังมีเศียรพระพุทธรูปอีกนะคะ
ทำไมไม่รวมไปครับหรือ
อ๋อเพื่อสร้างบรรยากาศค่ะ
เยอะ อ๋อ
เห็นไหมคะนี่เราเรียกจำลองเหตุการณ์สมัยก่อนเอาไว้
ครับ
นะ
อันนี้หำยนต์
คืออะไรอะครับ
มันเป็นของไทยยวนสมัยเก่าที่ว่าบ้านเรือนสมัยเก่ามันต้องติดหำยนต์ตรงเนี้ยมันเป็นที่แคล้วคลาดปลอดภัย
อ๋อเป็นของสิริมงคล
ครับ อ่าเป็นสิริมงคลใจครับตอนนี้มันเป็นของไอ้ไทยยวนสมัยเก่าที่เอาอพยพมาจากเชียงแสนนะนะ
ก่อนเข้าบ้าน ครับ
สองร้อยกว่าปีละประมาณสองร้อยห้าสิบปี
อืม
เนี่ยวิธีไทยยวนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันมีสามล้อ แต่เป็นห้องภาษาเล็กเนี่ยตอนนี้เป็นห้องสามล้อ เราเข็มเนี่ยมันมาห้อยจ้ะเนี่ยแล้วคราวนี้ตามวัดตามวาเก่าๆว่าหน้าห้องพระอาจารย์นะ
ถ้าจะจะยอ่าจะค่อยไว้
ห้อยไว้
ครับ
ดูแล้วมันร่มเย็น
ร่มเย็นครับ
มีความสุข
ครับ
โอ้ห้องนี้ดูร่มเย็นมากเลยครับ
ครับห้องนี้เป็น ห้องที่จัดแสดง
ครับ
ผู้นำชุมชนไทยยวน
อืม
ในจังหวัดราชบุรี
ในส่วนจัดแสดงด้านล่างจะมีหุ่นปั้นที่สื่อเล่าเรื่องราวตามจุดต่างๆได้อย่างเสมือนจริงแล้วนะครับ ห้องที่น่าสนใจเป็นพิเศษคงเป็นห้องครัว และส่วนแสดงวิถีชีวิตชาวไทยยวนที่สื่อการเกิดการกินอยู่นี่แหละครับ
นี่เครื่องมือเกี่ยวกับงานไม้หมดเลย
นี่เครื่องมือเครื่องใจของไทยยวนสมัยเก่านี่มีเนี่ยจานตรงนี้เป็นจานกิโลเห็นไหม
ครับ ครับ ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อเครื่องช่างนะ
เครื่องตั้งสมัยเก่าวะ
ครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
โอเคจบชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกันไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขึ้นทำไมมีบันไดสองบันไดให้เลือกขึ้นนะครับขึ้นได้หมดไหม
ขึ้นได้สองบันไดแต่ตอนนี้มันบันไดอันนี้มันเป็นบันไดไทยยวนสมัยเก่า
อันนี้แบบเก่าเหรอครับ
อ่าคือว่าคนสมัยเก่าเนี่ยมันจะระเบียบเรียบร้อยเวลาขึ้นบันไดนะเนี่ย
ครับ อ่ะขึ้นไปเลย
ขอโทษนะคนนี้เนี่ยขึ้นบันไดใจนิ้วจิก
ต้องจิกด้วยเหรอไหนก็จิกที่จิกที่
จิกถ้าบจิกมันนี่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 
จิก
จิกไว้ แล้ว
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ
ไม่ให้ลื่นเหรอ
บ่บ่ให้มันลื่นแล้วบันไดต่างนี้มันเป็นสมัยบันไดสมัยใหม่
เราขึ้นแบบ ครับ
แล้วเด็กสมัยใหม่เนี่ย มันก็บ่เรียบร้อยเหมือนเด็กสมัยเก่า
อ๋อ
นี่คือฟาร์มมันสอนขึ้นบันไดยังสอนเลยว่านี่ฟาร์มเรียบร้อย
ต้องเรียบร้อยตั้งแต่ขึ้นบันได
เนี่ยขึ้นบันไดถ้าบ่เรียบร้อยก็มื่นตกอ่ะ
ต้องจิก นี่เพิ่งรู้นะครับ
เนี่ยบันไดไทยยวน
ส่วนชั้นที่สองก็มีการจัดแสดงอยู่หลายส่วนเช่นกันครับ แต่ที่น่าสนใจเห็นจะเป็นห้องภูมิปัญญาผ้าจกชาวไทยโยนกไทยยวน รวมไปถึงห้องอนุรักษ์ผ้าโบราณด้วยล่ะครับ
ไทยยวนเนี่ยจะเด่นเรื่องผ้าเรื่องตีนจกเนาะ
อืม
ทีเนี้ยลายของเราอ่ะก็จะมีการเก้าลาย
ครับ
เห็นไหมคะลายจะมีตั้งแต่ลายดอกเซีย
อืม
โก้งเก้งซ้อนเซียลายกาบโก้งเก้งจะเป็นลายหลักลายหลักอยู่แถวๆตรงนี้ค่ะน้องอูอย่างอื่นจะเป็นลายประกอบลายประกอบก็เช่นตรงนี้เห็นไหมคะ
อ๋อ อันนี้คือลายประกอบ
ใช่ลายประกอบตรงนี้ตรงนี้
ลายหลักมักจะอยู่ตรงกลาง
ใช่ผ้าซิ่นเนี่ยมันจะมีสามส่วนคือตีนซิ่นตัวซิ่นหัวซิ่นข้างบนเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกลายกราฟิกต่างๆที่บอกว่าแต่ละลายเนี่ยต้องมีเส้นพุ่งเส้นยืนยังไงมั่ง
ขึ้นยังไงเส้นตรงอ๋อโหงานผ้าหมดเลยเหรอครับ
ข้างในเป็น
งานผ้าที่สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นผ้าที่สำเร็จแล้วนะคะ
ครับ ทุกผืนมีร้อยอัพหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ร้อย
อายุ
ร้อยแปดสิบปีขึ้นทุกผืน
โอ้โหครับโอ้โหที่เก็บดีมากเลยครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีส่วนจัดแสดงที่ทำให้เรารู้ว่าจังหวัดราชบุรีมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาอาศัยอยู่หลากหลายชาติพันธุ์เลยทีเดียวล่ะครับ
ห้องนี้เป็นการ รวมชาติพันธุ์ที่ที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีครับ
ครับ อ๋อ
ในราชบุรีจะมีแปด
มองเข้าไปตรงนู้น
ชาติพันธุ์แสดงการแต่งกายของแต่ละชาติพันธุ์ในราชบุรีครับ
ครับ นี่คือชาติพันธุ์มอญ
มอญจะอยู่แถวแถวอำเภอบ้านโป่ง
ครับ
โพธาราม ริมแม่น้ำ
ครับ โหวันนี้อิ่มเอมมากเลยครับกับจิปาถะพันสถานบ้านคูบัว สมแล้วครับว่ามีทุกอย่างให้เราชมสมกับคำว่าจิปาถะจริงๆเปิดปิดกี่โมงอะครับ
สำหรับที่นี่นะคะเราอ่ะเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา
อืม
เก้าโมงเช้า
ครับ
ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้ามานอกเหนือเวลาเนี้ยทำหนังสือเข้ามาค่ะเรายินดีให้บริการ
อืม อ๋อก็เปิดเป็นกรณีพิเศษไปได้เลย
ได้เลยค่ะไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเราอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนจากทุกท่านนะคะ
อืม ว้าว ครับ
นอกจากจิปาถะพันสถานบ้านคูบัวแล้วเนี่ยเรายังมีกาดวิถีชุมชนคูบัว
อ๋อแสดงว่าผมไม่ได้จบแค่นี้ยังมีกาด่
ใช
วิถีชุมชนด้วยครับ
ใช่อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
อ่ะแต่แป๊บแต่คนพาผมเที่ยวแม่จุ๋มหายไปไหนแล้วครับ สงสัยไปรอที่กาดแล้ว งั้นผมขออนุญาตลาทั้งสามท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับที่พาผมเที่ยวนะครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
เดี๋ยวเวลาเขาเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็อาจจะถามเราว่า
เข้ามาแล้วเนี่ยแม่จุ๋มโอ้โหหายไปไหนมาครับ
โอ๊ยตกใจ ก็เตรียมงานให้อยู่ให้ให้เข้าไปเที่ยวในกาด
หายไปไหนมา อ๋อ
ก็ตัวเองหายไม่ใช่ประจุมหาย
แล้วนี่ใครอะครับ
อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกำนัน
อ๋อ
ตำบลคูบัว
ครับ
กำนันอดุล
กำนันอรุณสวัสดีครับอืมกาดวิถีชุมชนคูบัวเปิดมากี่ปีแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็เปิดประมาณปีหกสิบครับปีหก
หกศูนย์
อ่า
ครับ
เข้าเจ็ดปีละ
ครับหกสิบ
อืม
เจ็ดปี
วันที่ยี่สิบห้าสิงหานะครับเริ่มเริ่มเริ่มเปิดมา
ครับ อืม
ก็เมื่อก่อนนี้ก็จะมีวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ทุกวันนี้ครับ
ก็ทุกนี้วันทุกวันนี้ก็เหลืออยู่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อก็เสาร์อาทิตย์
ครับก็ข้างในก็จะมี ของมีอาหารการกินมีผ้าสิ้นดินจกมีผ้าขาวม้าแล้วก็มีโมบายนกดอกเข็ม
ก็ ก็จะเป็น
ก็จะมีขนมจีนมีมีมี
ผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ของชุมชน
สิบห้าหมู่บ้าน
ครับ แล้วมีอะไรที่เกี่ยวกับ ไทยไทยยวนไหมครับมีไหมมีของกินอะไรแบบนี้มั้งไหม
ก็มีมีทั้งอาหารมีทั้งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยยวนอยู่ในนี้
มีความศิลปะอะไรครบครันอย่างนี้เลย
ใช่
ครับ
กาดวิถีชุมชนคูบัวตั้งอยู่บริเวณวัดโขลงสุวรรณคีรีครับ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายไท-ยวน ก็จะแต่งกายด้วยผ้าทอพื้นเมืองนำสินค้าอาหารพืชผักและของฝากทำมือมาจำหน่ายกันครับ ที่สำคัญกาดแห่งนี้ได้มีการอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีชาวไท-ยวนไว้ได้อย่างดีจนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับ
นี่มันทอดมันแต่ทำไมที่นี่เขียนว่าปลาจับหลักอะครับ
มีส่วนผสมครับ
ผสมอะไรครับคุณพ่อครับ
มันมี ปลาทอดมัน
ปลาทอดมัน
ครับกับเนื้อปลา
กับเนื้อปลา
แล้วก็พริกแกงผสมกัน
อ๋อผสมกันเลยเรียกว่าปลาจับหลัก
ครับผม ครับผม
แต่ใช้หลักการเดียวคล้ายๆเหมือนการทอดมันปิ้งอย่างเงี้ยนะครับนะอืม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืม
จะแนะนำให้รู้จักน้ำอ้อยดำนะคะ เป็นอ้อยที่ไม่มีรสหวาน เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
แล้วดูที่ลูกคนนั้น แล้วคนนี้สรุปขายอยู่บูธนี้เหรอจ๊ะ
ใช้ใช่อยู่บุญ
ให้ผมมาทำอะไรตรงนี้ครับกำนัน
ครับเดี๋ยวจะให้มาสาธิตการผัดไทย
ให้ผมผัดไทยครับ
ครับ เราจะได้ถ่ายทอดไปให้กับ คนในที่ที่ดูดูรายการนี้ได้รู้ว่าการวิถีชุมชนเนี่ยมีผัดไทยเนี่ยที่น่ากินที่สุดที่อร่อยที่สุดและคนมามาการวิถีทุกคนเนี่ยจะต้องมาร้านนี้โดยเฉพาะ
ต้องมา ร้านนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
เพราะว่าเห็นแค่ กระจาเขาเรียกจานใส่สวยมากเลยครับ
กระทงกระทงกระทง
กระทงที่ลอยหัวปลี
อ่า กระทงหัวปี
เราแวะชมร้านขายผ้าซิ่นตีนจกหนึ่งในอัตลักษณ์ชาวไท-ยวนกันบ้างครับ แม่จุ๋มบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นผ้าทอบ้านคูบัวหรือไม่ให้สังเกตสีบนผ้า ซึ่งจะมีสีเขียวสีดำสีแดงลวดลายก็จะแตกต่างกันไปครับ
ผ้าประจำของครูบัวเลยมีสี่ชิ้น
ครับ
เขาเรียกว่าสิ้นซิ่ว สิ้นแร่ผ้าจกดอก
อ่า
ผ้าตะเลียนเนี่ยเขียวดำแดงนี่ตะเลียนทุกหมู่ทุกบ้านเนี่ยต้องมีผ้าสี่ชิ้นเนี่ยมา
อืม อ๋อ
อ่าเป็นผ้าเริ่มแรกส่วนไอ้การจกผ้าเนี่ยมาพัฒนาด้านทางหลัง
ครับ
บัวเมืองนี้มีของดีล้ำค่า ศาสนสถานสร้างมาสมัยทวาราวดี
คุณผู้ชมครับแดดล่มลมตกเรียบร้อยแล้วนี่คือช่วงอาหารเย็นของเรานี่แล้วระหว่างทานเนี่ยนะครับผมทราบมาว่าก็จะมีการแสดงพื้นเมืองของไท-ยวนด้วย
ใช่ค่ะเป็นเยาวชน
อืม ครับ ที่ฝึกกันเองเหรอครับ
เยาวชนที่ฝึกกันเองขึ้นมาค่ะเพื่อให้ให้สื่อถึงความเป็นเหนือเป็นทางทางเหนือนะคะเป็นการฟ้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้ว่าเวลาเข้ามาในกาดวิถีชุมชนคูบัวเราจะเห็นทุกอย่างที่เป็นวิถีชีวิตของชาวไท-ยวนค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทั้งการแสดงด้วย
ซึ่งมี ซึ่งการแสดงนี่มีทุกวันไหมครับ
ไม่ไม่ครับมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ครับครับมีเสาร์อาทิตย์
จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอาหารเนี่ยก็ซื้ออย่างนี้แหละใครอยากกินอะไรก็
ค่ะ
ซื้อเอามาวางวางวางแล้วก็รวมกันกิน
ค่ะ
อืมแต่ที่พลาดไม่ได้ต้องกินก็คือ
แกงหยวกค่ะ
แกงหยวกนะครับเออต้องกินเลยแล้วก็ผัดไทย
แกงหยวกกล้วยแกงหยวกกล้วย
ค่ะ
แล้วก็นี่ได้ข่าวว่ากะละแมหนึ่งล้านปีมีครั้งเดียวเหรอ
ปี มีครั้งเดียวค่ะ
เออ
ปีละ
ด้วยความสามัคคีนะคะถึงจะได้เป็นกะละแมออกมา
เนี่ยครับจากเกิดจากความสามัคคีของคนในชุมชนนี้
ของคนในชุมชนค่ะ
อืม เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับสองสัปดาห์เรามาเที่ยวที่นี่ครับเมืองคูบัวที่วัดโขลงสุวรรณคีรีผมมีความสุขมากๆเลยครับเรียกได้ว่ามาจุดเดียวเที่ยวได้หลายรูปแบบเลยใกล้วันปีใหม่แล้ว แม่ครับอวยพรคุณผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขออวยพรทางแม่ค้าในกาดวิถีชุมชนคูบัวเนี่ยก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนได้มีความสุขกับปีใหม่และขอให้โชคดีมีชัยครอบครัวอบอุ่นและก็มาเยี่ยมเยียนจะเฮาในกาดวิถีชุมชนคูบัวแห่งนี้อีกขอบคุณค่ะ
อยากจะเชิญพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดราชบุรีและเขตใกล้เคียงทุกที่นะครับในประเทศไทยตรงนี้ให้นะให้มาเที่ยวกาดวิถีชุมชนคูบัว
ครับ
นะโดยเฉพาะสายมูต้องการมาขอโชคขอลาภขอการค้าการขายหรือครอบครัวให้มีความสุขก็ขอเชิญนะครับขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มาร่วมกันสนับสนุนกาดวิถีทำให้กับชุมชนในตำบลคูบัวเนี่ยนะครับได้มี สินค้าพื้นบ้านมาขายแล้วก็ได้ได้โชว์พระสิ้นตีนจก
อืม
ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลคูบัวก็ขอกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับใครเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีครับ